สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ จากประสบการณ์ของพี่ปุ๊พี่ปุ๊คิดว่าคนทำธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine เนี่ยองค์ประกอบของความสำเร็จ ที่คนคนหนึ่งจะทำและสำเร็จมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างฮะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คือการมีวินัยค่ะ
ครับ
ค่ะการมีวินัยสำคัญที่สุดนะคะเพราะ
อืมสำคัญเหมือนกันนะ ครับ
Giffarine เนี่ยมันไม่มีเจ้านาย
ครับ
ไม่มีลูกน้องค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีวินัยให้กับตัวเองนะคะ
ครับ
เราก็จะยอมแพ้อะไรได้ง่ายๆนะคะ
อืมเพราะฉะนั้นความมีวินัยข้อแรกเลยจำเป็นต้องมี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีองค์ประกอบอื่นเพิ่มเติมอยู่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็ความเชื่อมั่นนะคะ
ครับ
ค่ะ เพราะตัวเองเนี่ยเชื่อมั่นใน upline ต้นสายนะคะ
ครับ
จุดเปิดของธุรกิจก็คือ upline ต้นสายไปเห็นแนวคิดของท่าน และก็ได้มองเห็นท่านนะคะว่าท่านเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ
อืม
ท่านเป็นคนกรุงเทพค่ะ
ครับ
เอ่อ แล้วก็มาทำงานอยู่ที่สุราษฎร์แต่ท่านสามารถเนี่ยสร้างทีมงานที่สุราษฎร์เนี่ยเติบโตเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยค่ะ
อืม ครับ
ทั้งๆที่ท่านไม่ได้รู้จักใครเลยแม้แต่คนเดียวค่ะ
อืมความเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญเมื่อท่านทำสำเร็จไม่ได้แค่ท่านคนเดียวค่ะท่านสามารถสร้างทีมงานของท่านเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเดินตามท่านมาเนี่ยเยอะมากค่ะ
ครับ ครับ
ทั้งรางวัลหนึ่งล้าน ทั้งรางวัลเจ็ดแสนนะคะ เช่นคุณรวิวรรณนะคะ
ครับ ครับ
รับรางวัลเจ็ดแสน และคุณจันเพ็ญชูศรีนะคะรับรางวัลหนึ่งล้าน
อืม ครับ ครับ
และคุณโสภาบรรณาลังเนี่ยรับรางวัลเจ็ดแสน
ครับ
นั่นคือคนใกล้ตัวที่ดิฉันสัมผัสได้ทั้งหมดอะ
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความมีวินัยแล้วก็ความเชื่อมั่นใน
ค่ะ
upline ของเรา
ใช่ค่ะ
ก็จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเหมือนกับเราไม่ต้องตั้งข้อแม้ให้กับตัวเองมากจนเกินไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทุกๆวันเวลาเราออกไปทำงานกลับเข้าบ้านเนี่ยบางคนเขาก็แบบโอ้สลบละเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทราบว่าพี่ปูเองเวลากลับเข้าบ้านก็ยังคงมีการบ้านที่ต้องทำอยู่
ใช่ค่ะ
ในฐานะของผู้นำการบ้านของผู้นำคืออะไร
ค่ะ เมื่อกลับไปถึงบ้านนะคะ ต้องทบทวนนะคะ ว่าวันนี้เราออกไปทำงานเนี่ยกับ downline
ครับ
แล้วสิ่งที่เราได้เนี่ยมันผ่านเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ไหม
อืม
มันดีไหม
ครับ
เอ่อ ถ้าดีแล้วถ้าเราจะให้ดีกว่านี้ได้ไหม
ครับ
เอ่อ คือวันไหนถ้าไม่ปักเข้าเป้าที่เราตั้งไว้นะคะ
ครับ
เอ่อ เราก็ต้องมาทบทวนนะคะ ว่ามันเพราะอะไร
อืม
เอ่อ ถ้าเราไปแล้วมันเพราะอะไรทำไมถึงไม่เข้าเป้า
ครับ
ทำไมไม่ปิดเขาได้ เราก็ต้องมาทบทวนนะคะ
ครับ
เอ่อ และข้อสองก็คือตัวเองเนี่ยจะต้องทำการบ้านก็คือเรื่อง เรื่องเตรียมเอกสารต่างๆอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวเองต้องมีหน้าที่บางครั้งก็ต้องบรรยายเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
ก็ต้องเตรียมเอกสารข้อมูลว่าพรุ่งนี้ถ้ามีบรรยายและมีคนมาฟังเนี่ยมีคนใหม่หรือว่ามีผู้นำเนี่ยเราจะนำสินค้าอะไรไปเสนอเขาไปแนะนำเขา
อืม ครับ
เพื่อจะได้ประโยชน์ในการให้เขาเนี่ยมาฟังแล้วได้อะไรกลับไปอะค่ะ
ครับ ครับ เหมือนกับว่าวางแผนงานล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทำตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วเวลามีทีมงานเยอะๆเนี่ย การรักษาสายสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
ให้ ให้เรากับทีมงานยังคงแน่นแฟ้นกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
พี่ปูทำยังไง เพราะว่า โอ้โห คนเยอะมากอะ จะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้เขาตลอด
ค่ะ
เราสามารถเป็นที่พึ่งพิง เป็นที่ปรึกษาที่ดีได้อย่างเงี้ย
อืม
เรา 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 เรามีวิธีไหนในการรักษาสายสัมพันธ์นั้นเอาไว้
ค่ะ เพราะสถาบันดิฉันจะสร้างกลุ่มสัมพันธ์ก็คือบาง บางเดือนนะคะเราก็นัดพบปะกัน
ครับ ครับ
แบบว่าไม่ได้เป็นทางการนะคะ เอ่อ นัดพบปะกันกินข้าวกัน พูดคุยกัน บางครั้งที่มีโอกาสก็เชิญ upline ต้นสายมาร่วมด้วยนะคะ
ครับ
เอ่อ แล้วก็บางครั้งก็โทรศัพท์ค่ะ
ครับ
เอ่อ โทรศัพท์เราต้องติดต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อยเช้านี้เออไปไหนทำอะไรกันบ้าง ก็คุยกัน
ครับ
และตอนเย็นๆนะคะ หลังจากเรากลับมาแล้วก็คุยกันดู เออ เป็นไงบ้าง เข้าบ้านกันหรือยัง อะไรบ้างอะค่ะ
อืม ครับ
และยิ่งตอนนี้นะคะ ทำงานได้สะดวกมากขึ้น สร้างสายสัมพันธ์ได้ดีขึ้นเพราะเรามี
ครับ
ไลน์
อืมครับ
ค่ะมี ไลน์ มี Facebook อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
ตื่นเช้ามาเราก็สามารถส่งกันไปนะ กินกาแฟนะ สวัสดีนะ
ครับ
เอ่อ เราก็รู้สึกว่าใกล้ชิดกันมากขึ้นมีข้อมูลต่างๆเนี่ยเราสามารถสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นค่ะ
ครับ อืม เพราะฉะนั้นนี่ก็คือทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับทีมงานเนี่ยยังแน่นแฟ้นกันอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราได้ยินคนทำธุรกิจเครือข่ายเขาพูดกันว่า เออ ไปฟัง motivate ไปฟัง motivate มาแล้วดีจังเลย ตัวพี่ปูเองก็ ก็ ก็เป็นคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องขึ้นเวที แล้วก็ไป
ค่ะ
motivate อ่ะ คือพูดจูงใจให้กับผู้ฟัง
อืม
มาหลายครั้งแล้ว ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คิดว่าการที่เราไป motivate คนอื่นๆ
อืม
พูดให้คนอื่นๆฟังเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงบ้างต่อการทำธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ ก็คือเหมือนตัวเองนะคะ เคยได้ฟัง upline ต้นสาย motivate หรือว่าแม่ทีมติดตัว
ครับ
motivate ก็เกิดความประทับใจอะค่ะ
ครับ
เอ่อ ว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะที่บางครั้งเนี่ยอยากทำแต่มองว่าทำไม่ได้
อืม ครับ
เราไม่เก่ง เราไม่สวยค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเหมือนว่าได้ฟังกับที่ดิฉัน motivate นะคะ ว่าจากคนที่เริ่มต้นไม่ได้สวย ไม่ได้เก่ง ไม่ได้มีอะไรเลย
ครับ
แต่เมื่อได้ฟังแนวคิดของเราไปแล้วค่ะ อาจจะกลับไปกระตุ้นในตัวเขาอะค่ะ เกิดความสะกิดว่า เออ เรายังทำได้เลย ผู้หญิงคนนั้นยังทำได้เลย
ครับ อืม
แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้
ครับ
เพราะเรามีรูปแบบค่ะ มีวิธีการมีแบบอย่างที่ดีอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ครับ ครับ เพราะฉะนั้นการ motivate จะทำให้คนเกิดกำลังใจ
ค่ะ
แล้วกล้า
ค่ะ
ที่จะเป็นแบบคนคนนั้น
ใช่ค่ะ
ประมาณอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ดังนั้นนอกเหนือจากเรื่องนี้ก็คือเรื่องของแรงบันดาลใจ โอ้ คำคำนี้ได้ยินบ่อยมาก
ค่ะ
เขาบอกคนจะประสบความสำเร็จเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลย ที่ทุกๆวันตื่นขึ้นมาจะต้องหาแรงบันดาลใจของตัวเองให้เจอ
ค่ะ
พี่ปูเองทุกวันนี้ทำงานอะไรคือแรงบันดาลใจฮะ
ค่ะ ค่ะ ทุกครั้งนะคะ ปัญหามันก็เยอะอะค่ะ
ครับ
บางครั้งเราถึงจะมีเป้าหมายชัดเจนอะไรเป็นหลักแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ก็ต้องมีบ้างอะค่ะ
ครับ
ที่เกิดท้อแท้เหนื่อยอะค่ะแต่ทุกครั้งที่มีอาการแบบนี้ตัวเองจะมองลูกอะ
ครับ อืม
อ่ มองลูกมันจะเกิดมีความรับผิดชอบอะค่ะ
ครับ
เพราะเรามีลูกต้องรับผิดชอบอยู่
ครับ
ค่ะ เราจะท้ออยู่ไม่ได้
อา
เอออนาคตเราเป็นยังไงลูกเราเป็นยังไงค่ะเพราะตอนนี้ดิฉันก็ต้องส่งลูกเรียนนะคะ
ครับ ครับ
พอลูกเรียนเสร็จดิฉันก็นั่งมองตลอดเวลาว่าดิฉันมีกำลังมีปัญญาส่งให้ลูกเรียนได้ แต่ดิฉันยังมองไม่เห็นโอกาสเลยนะคะ
อืม
ว่าเมื่อลูกเรียนจบมา ดิฉันจะหางานอะไรให้ลูกทำที่มีรายได้
ครับ
สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เนี่ยพอกับค่าใช้จ่ายของเขาอะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าดิฉันอึดสู้ทำใน Giffarine ค่ะ
ครับ
นี่คือเป็นงานที่สร้างอนาคตให้ลูกของดิฉันได้นะคะ
ครับ
และที่สำคัญก็คือ downline ค่ะ
ครับ
ฉันจะมอง downline ที่ฉันไปชวนเข้ามา
ครับ
เอ่อไปจับมือกับเขาแล้วว่าเราจะเดินเคียงบ่าเคียงไหลสำเร็จไปด้วยกัน แต่ถ้าเรามานั่งท้อแล้ว
ครับ
downline เราล่ะคะ
ครับ
เออเขาจะไม่ท้อมากกว่าเราเหรอ
อืม
เออมันเกิดความรับผิดชอบอะค่ะ
ครับ
ที่เราต้องเดินหน้าต่ออะค่ะ
ครับ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าบางคนแรงบันดาลใจเขา เขาหมดลงไปเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าเราจะไปเติมได้จากไหน
ค่ะสำหรับของตัวเองนะคะ หลักที่ต้องเติมมากที่สุดก็ห้องประชุมค่ะ
อา ครับ
เมื่อไหร่ที่รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยล้า
ครับ
พาตัวเองให้ถึงห้องประชุมให้ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ upline ค่ะ
อืม
เอ่อ upline นะคะ จะเป็นคนเติมเต็มเอ่อให้เราได้ตลอดเวลาค่ะ
ครับ
เพราะตัวเองคิดตลอดเวลานะคะ เมื่อเราท้อก็เหมือนกับคนที่ป่วยอะค่ะ
ครับ
เอ่อป่วยต้องไปโรงพยาบาลถ้านอนอยู่กับที่ไม่มีอะไรดีขึ้น
ครับ อืม
ก็การทำธุรกิจเหมือนกันนะคะ ถ้าท้อเมื่อไหร่ต้องวิ่งเข้าไปหาห้องประชุมต้องวิ่งเข้าไปหากิจกรรมเพื่อเติมพลังให้กับเรา
ครับ ครับ อืม
ให้กับเราได้ดีที่สุดอะค่ะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเคล็ดลับการทำงานของเธอนะครับ แต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาคุยเรื่องสบายๆกันบ้างว่าการทำงานมาตลอดระยะเวลาหลายปี วันนี้เราได้คุณภาพชีวิตอะไร และใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน ช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
ถ้าตัวเองไม่เข้ามาใน Giffarine นะคะ
ครับ
คงจะไม่มีโอกาสเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เรื่องด้านสุขภาพนะคะ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า ถ้าสรุปแล้วนะว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
อืม
ค่ะ เพราะมาได้มากที่สุดก็คือด้านสุขภาพค่ะเพราะ
ครับ
ปัญหาสุขภาพดิฉันก็เยอะมาก แต่มา Giffarine เนี่ยทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
ครับ
สองก็คือกำไรชีวิตค่ะ
อืม ครับ
รางวัลท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
เพราะเป็นอะไรที่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะว่าอย่างน้อยก็อยากได้รู้อะค่ะว่าขึ้นเครื่องบินเป็นอย่างไร
อืม